เบนซ์ เรซซิ่ง สารภาพ เหตุถอดกำไล อี เอ็ม ซิ่งมอเตอร์ไซค์ สืบเนื่องจากกรณีที่พันตำรวจเอกอำนาจ อินทรศวร ผู้กำกับการสน.ทุ่งสองห้อง เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ กองบังคับการตำรวจจราจร ว่ามีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งเจ็ดราย โดยหนึ่งในนั้นมีนายอัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช หรือเบนซ์ เรซซิ่ง ถูกจับกุมในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยจึงได้นำตัวพร้อมรถจักรยานยนต์มาคุมตัวไว้ที่สน.ทุ่งสองห้อง เบื้องต้นจับกุมกลุ่มรถจักรยานยนต์จำนวนเจ็ดคัน ที่ขับตามกันมาได้บริเวณโรงแรมรามาการ์เด้นในช่องทางด่วน ถนนวิภาวดีรังสิต โดยนายอัครกิจให้การปฏิเสธ ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอสอบสวนและการประกันตัว เกี่ยวกับเรื่องนี้ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องได้นำตัวเบนซ์ เรซซิ่งกับพวกทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ เพื่อยื่นขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน จากนั้นนายอัครกิจเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุอยู่ระหว่างเดินทางกลับบ้าน หลังกินข้าวกับกลุ่มเพื่อนที่ย่านดอนเมือง ทั้งหมดใช้เส้นทางกลับบ้านทางเดียวกัน ใช้ความเร็วรถปกติ ยอมรับที่กระทำผิดคือขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในช่องทางหลัก หรือช่องทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิต ซึ่งเป็นความผิดฐานฝ่าฝืนป้ายสัญญาณจราจร เบนซ์ เรซซิ่งกล่าวยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีหรือมีเจตนาจะไม่มารายงานตัวต่อศาล แต่จำวันรายงานตัวคลาดเคลื่อนจากวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ตนเข้าใจว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน แต่ก็มาถูกตำรวจสน.วิภาวดีจับกุม จึงเป็นเหตุให้ไม่สามารถมารายงานตัวตามกำหนดได้แต่ก็ได้มีการประสานทนายความมายื่นคำร้องรายงานตัวไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ส่วนการที่ถูกจับกุมดำเนินคดีพื้นที่สน.ทุ่งสองห้อง เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นเหตุให้ถูกเพิกถอนประกัน เพราะคดีดังกล่าวศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกและยื่นประกันตัว โดยมีทั้งหลักทรัพย์และการสวมใส่กำไลข้อเท้า อี เอ็ม แม้ว่าในภายหลังจะขอถอดกำไล อี เอ็ม เนื่องจากปัจจัยหลายอย่างทั้งการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือขึ้นเครื่องบิน ดังนั้นจึงตัดสินใจมายื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอถอดกำไล อี เอ็ม และศาลได้พิจารณามีคำสั่งให้ถอดกำไล โดยยืนยันว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ถอดโดยพละการ ซึ่งศาลอนุญาตได้กำหนดเงื่อนไขว่าต้องมารายงานตัวทุกๆสองเดือน ส่วนคดีหลักที่ถูกฟ้องเรื่องสมคบฟอกเงิน ยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างศาลพิจารณาว่าจะมีคำพิพากษาเมื่อใด ส่วนคดีที่ถูกดำเนินคดีพื้นที่สน.ทุ่งสองห้อง ตนเองกับพวกทั้งหมดที่ถูกจับกุม ปฏิเสธข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งพรกฉุกเฉิน และขอใช้สิทธิ์ในการต่อสู้คดีในชั้นศาล ด้วยเหตุผลที่ตนเองกับพวกไปกินหมูกระทะ และเดินทางกลับบ้านทางเดียวกัน กระทั่งพบอุบัติเหตุจึงได้เข้าไปช่วยเหลือ ก่อนจะถูกตำรวจดำเนินคดี หลังจากให้การปฏิเสธ ทำให้วันนี้ไม่ต้องเดินทางไปขึ้นศาลส่วนความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ให้การปฏิเสธ ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนารวมตัวแข่งรถ และระหว่างถูกจับกุมก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และไม่ได้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะบริสุทธิ์ใจ ด้านพันตำรวจเอกอำนาจอินทรศวร ผู้กำกับการสน.ทุ่งสองห้อง ระบุว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งสองข้อหา คือความผิดตามพรกฉุกเฉิน และความผิดตามพรบจราจร ตามสำนวนคดีที่พนักงานสอบสวนสน.วิภาวดีส่งมาให้ สำหรับการตั้งข้อสังเกตว่านายอัครกิจยังอยู่ระหว่างถูกควบคุม โดยการใส่กำไลคุมประพฤติ ตามเงื่อนไขการยื่นขอประกันตัวต่อศาลอาญา ในคดีฟอกเงินจากขบวนการยาเสพติด ขบวนการไซสนะโดยจะต้องใส่กำไลดังกล่าวไว้ตลอดเวลา จากการสอบถามนายอัครกิจได้รับการยืนยันว่าปัจจุบันไม่ได้ใส่กำไลคุมพฤติกรรม โดยอ้างปัญหาเรื่องต้องชาร์จไฟกำไลบ่อย จากการสอบถามนายสุริยันหงส์วิไล โฆษกศาลยุติธรรม ชี้แจงว่าตามเงื่อนไขที่ขอประกันตัว นายอัครกิจได้ยื่นความจำนง ขอใส่กำไลคุมความประพฤติ ประกอบหลักทรัพย์เพื่อยืนยันไม่มีพฤติการหลบหนี ดังนั้นตามหลักเกณฑ์แล้ว จึงยังต้องใส่กำไลไว้ติดตัวตลอดเวลา และหากมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่มีกำลังไฟฟ้าอ่อน ก็ต้องนำมาเปลี่ยนที่ศาลเท่านั้น ผู้ที่ใส่ไม่สามารถถอดกำไลออกเองได้ หากฝ่าฝืนดำเนินการเอง จะถูกดำเนินคดีเพิ่มเบื้องต้นยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีการฝ่าฝืนหรือไม่ ส่วนการเพิ่มโทษจากความผิดที่เพิ่งถูกแจ้งข้อหา ยืนยันว่าเป็นคนละเรื่องกัน ต้องพิจารณาแยกคนละความผิด ส่วนเยาวชนที่อายุ สิบสี่ ปี ที่ถูกควบคุมตัวในคดีแข่งขัน เบื้องต้นได้นำส่งศาลเยาวชนไปแล้ว ทำให้ขณะนี้มีผู้ต้องหาที่ยังอยู่ในความควบคุม เจ็ด คน หากจะยื่นขอประกันตัวสามารถทำได้ โดยผู้ที่ได้รับการประกันตัว พนักงานสอบสวนจะนัดหมายเรื่องการดำเนินคดีในชั้นศาลอีกครั้ง ซึ่งขึ้นอยู่กับคำให้การ หากรับสารภาพก็สามารถฟ้องด้วยวาจาได้ทันที แต่หากให้การปฏิเสธต้องต่อสู้คดีที่พื้นที่ศาลแขวงดอนเมือง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ